คุยกับคมปฎักนิดนึง
ครับสวัสดีครับ
วันนี้กำชัยชนะได้นะ
ได้ครับ
เป็นไงบ้างเคยเจอมากี่ครั้ง
ก็ครั้งนี้ไฟต์ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามสองไฟต์เป็นไงบ้าง
ก็ชนะครั้งแพ้ครั้ง
เงอแล้วครั้งนี้ล่ะ
ครั้งนี้ชนะ
ครั้งนี้ชนะลูกไหน
ก็ตั้งรับครับ
ตั้งรับชนะนะมียกไหนที่เราแบบ
หน้ายกสาม
กังวลไหม
ยกสามครับต้นยกสาม
ยกสามคู่ ชกแรง
ใช่ครับแรง
เข่าใช่ไหม
ครับ
จะเรามาแก้สถานการณ์ยังไงยกสี่ยกห้า
ก็ ตั้งรับออกแข้งซ้ายนั่น
ตั้งรับ โอ้ชนะเลย
ครับ
ไฟนี้ก็คือเป็นไฟที่สามที่เราชนะรวมแล้วเราชนะกี่ครั้ง
สองครับแพ้หนึ่ง
สองครั้งแพ้หนึ่งเอาล่ะครับผมพิกัดที่โชคดีที่สุดล่ะ
ก็30 32 31 32
ได้หมดเลยใช่ไหม เมื่อกี้ขึ้นไปบนล็อกเราไปฉีดเท่าไหร่
10,000ครับ
จากใคร
ใครไม่รู้ไม่รู้จัก
ใครไม่รู้ <laughs> อยากเจอใครมีไหมในใจ
ครับต้องเอากัน ได้บทครับแล้วแต่โปรโมเตอร์
แล้วแต่
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
25ครับ
จังหวัดไหน
สงขลาครับ
เอาบอกพี่น้องติดตามหน่อยเนาะ
ก็ฝากพี่น้อง FC ที่เป็นสงขลาครับจะทำผลงานให้ดีที่สุดของไทยครับ
เอาละครับผมยินดีด้วยนะคมปฎักนะยินดีด้วยยินดี